ชายคนหนึ่งที่หันหลังให้กับเสียงดนตรี และเขาได้ก้าวเข้าสู่วิถีแห่งหน่วยรบพิเศษ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องของชายผู้หันหลังให้กับเสียงดนตรี Jason Everman เคยได้ยินประโยคที่ว่าอยู่ผิดที่ผิดเวลาทำให้อะไรมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวของชายคนนี้จะนิยามประโยคนั้นได้ดีที่สุดแล้ว เพราะเขาคือชายผู้อยู่เบื้องหลังวงดนตรีแห่งยุคมากถึงสองวงด้วยกัน ถ้าผมพูดว่าชายคนนี้เคยอยู่กับวง Nirvana และวงซาวด์การ์เดนเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนหลักให้กับวงก่อนที่จะออกจากวงดนตรีไปก่อนที่พวกนั้นจะกลายมาเป็นตำนาน ผู้ที่มียอดจำหน่ายเทปรวมกันมากถึง หนึ่งร้อย ล้านอัลบั้มในเวลาต่อมา เชื่อว่าทุกท่านอาจจะเสียดายโอกาสที่เขาพลาดไป แต่กลับไม่ใช่ชายผู้นี้ที่ชื่อว่า Jason Everman เขาคือผู้ที่ขีดเขียนโชคชะตาของเขาเอง และนี่คือเรื่องราวของเขา ย้อนกลับไปในสมัย high school ช่วงแรกๆ Jason Everman ได้เป็นนักกีตาร์คู่กับมือกลองแชด แชนนิง ผู้ที่กลายมาเป็นมือกลองให้กับวง Nirvana ที่หลัง หลังจากการชักชวนของเพื่อนในเวลาต่อมา ทำให้ Jason Everman ได้ก้าวเข้ามาเป็นมือกีตาร์คนที่สอง และเป็นสมาชิกวงคนที่สี่ของวง Nirvana ซึ่งในตอนนั้นเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของวงเลยก็ว่าได้ ในตอนนั้นวง Nirvana กำลังบันทึกเพลงสำหรับการออกอัลบั้มแรกของพวกเขาชื่อว่า Bleach ในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ยุคนั้นถือเป็นช่วงที่ยากลำบากสำหรับวง เพราะค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง และสมาชิกในวงไม่มีใครมีเงินเก็บหรืองานทำด้วยซ้ำ มีเพียงคนคนเดียวสมาชิกเพียงคนเดียวในวงที่มีงานทำและมีเงินเก็บในตอนนั้น ชายคนนั้นคือ Jason Everman และสิ่งที่เขาทำคือการที่เขาเอาเงินส่วนตัวทั้งหมด หกร้อยหก ดอลลาร์และอีก สิบเจ็ด เซนต์ หรือประมาณ สองหมื่น กว่าบาท เพื่อให้วงได้มีอัลบั้มแรกเป็นของตนเอง ถึงแม้ว่าอัลบั้มนี้จะยังไม่ใช่อัลบั้มที่ทำให้ Nirvana ดังทะลุปรอทแตก ซึ่งในเวลาต่อมาพวกเขาจะสามารถทำได้กับอัลบั้มที่ชื่อว่า Nevermind ที่กลายมาเป็นอัลบั้มเพลงระดับไอคอนิกแห่งยุค เก้าสิบ แต่ในช่วงแรกๆนั้นเขาเดินทางไปพร้อมกับรถตู้คันเล็กๆ และตะลอนออกคอนเสิร์ตไปทั่วสหรัฐ แต่อยู่ดีๆฟ้าก็ไม่เป็นใจ เมื่อตัวเจสันพบว่าการเล่นดนตรีในวงนี้ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงของเขา เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่โลกของเขา เขาไม่สามารถพูดหรือออกความคิดเห็นได้อย่างอิสระอีกต่อไป ทุกอย่างมันดูตึงเครียดไปหมด ทำให้เขาเริ่มตีตัวออกห่างเพื่อนร่วมวง เขาเริ่มมีอาการของโรคซึมเศร้า และทุกอย่างเริ่มเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ ภายหลังจากนั้นไม่นาน วง Nirvana ก็ได้ประกาศยกเลิกทัวร์คอนเสิร์ตที่นิวยอร์กแบบสายฟ้าแลบ และเดินทางกลับบ้านทันที ท่ามกลางเสียงช็อกของบรรดาแฟนๆเพลงในยุคนั้นและตัว Jason Everman ได้ถูกไล่ออกจากวงทันที อันเนื่องมาจากสุขภาพจิตไปจนถึงพฤติกรรมที่เขาเริ่มตีตัวออกห่างสมาชิกวง ประโยคสุดท้ายที่เขาพูดกับสมาชิกในวงหลังจากรู้ว่าตนถูกไล่ออกจากวง Nirvana คือ โอเค ไว้เจอกันนะ และจนถึงปัจจุบันนี้ Jason Everman ก็ยังไม่เคยได้รับเงินค่าอัดเพลงในอัลบั้ม Bleach นั้นเลยจนถึงปัจจุบัน หลังจากนั้นเจสันจมดิ่งอยู่กับความเศร้าและไร้ซึ่งจุดหมายจนกระทั่งผ่านไปไม่นาน เขาได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เขาได้เข้าร่วมกับวงดนตรี Soundgarden ในฐานะมือเบส ซึ่งในอนาคตวงนั้นกลายมาเป็นอีกหนึ่งวงดนตรีที่ประสบความสำเร็จไม่แพ้ Nirvana เลย แต่โชคชะตากลับมาเล่นตลกกับเขาอีกครั้ง เมื่อความรู้สึกเดิมๆกลับมาหลอกหลอนเขาอีกครั้ง และนั่นทำให้เขามีอาการหนักกว่าเดิม ท้ายที่สุด Jason Everman ก็ถูกไล่ออกจากวงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในจุดนั้นทำให้เขารู้ว่าชีวิตเขากับโลกแห่งเสียงเพลงนั้นมันไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว เขาไม่เคยมีความสุขที่แท้จริงกับโลกแห่งนี้เลย ถึงเวลาที่เขาจะต้องหาเป้าหมายใหม่ในชีวิตแล้ว หลังจากนั้นไม่นานถึงแม้เขาจะมีไปเล่นดนตรีกับวงไมฟังอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง แต่ในตอนที่เขาอายุ ยี่สิบหก ปี เขาได้หันหลังให้กับเสียงเพลง และเดินเข้าสู่อีกประตูหนึ่งที่ไม่เคยมีคนคาดคิด เขาได้เข้ารับใช้ชาติโดยการเป็นทหาร ในช่วงแรกที่เขาเข้าไปฝึกในฟอร์ตเบนนิง เขาได้ตัดผมสั้น ถอดห่วงที่จมูกออก ใบหน้าของเขาก็ดูเหมือนกับพลทหารทั่วไปที่เข้าไปฝึกในนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร จนกระทั่ง เคิร์ต โคเบน ผู้เป็นนักร้องนำและหัวหน้าวง Nirvana และคนที่เคยไล่เจสันออกจากวง ได้ฆ่าตัวตายอย่างเป็นปริศนา ซึ่งเหตุการณ์นั้นสร้างความเศร้าโศกให้กับวงการเพลง และออกข่าวในทุกหนังสือพิมพ์และสื่อชั้นนำทั่วสหรัฐ และเมื่อมีการนำประวัติของวง Nirvana ออกมาพูดถึง ก็ปรากฏรูปภาพของชายผู้หนึ่งในสมาชิกรุ่นบุกเบิกของวง ในตอนนั้นจ่าที่ควบคุมการฝึกก็ได้เห็นรูปนี้ และเข้าไปเรียกเจสัน พร้อมกับชี้ไปที่รูปและถามว่า นั่นนายใช่ไหม เจสันตอบอย่างเรียบง่ายว่า ใช่ครับจ่า เรื่องราวของเจสันได้รับการพูดถึงไปทั่วทั้งฐาน ทุกคนต่างพูดอย่างน่าเสียดายว่า เจสันไม่จำเป็นต้องมาลำบากหรือมาทำอะไรแบบนี้เลย ทั้งๆที่เขาสามารถใช้ชีวิตแบบในที่ทุกคนในฐานนี้ใฝ่ฝันด้วยซ้ำ ไม่เลย นั่นไม่ใช่โลกของผมอีกต่อไปแล้ว ที่ที่ผมอยู่คือที่นี่ ที่นี่ทำให้ผมรู้สึกสงบ และเป็นตัวของตัวเองที่สุดแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน เจสันก็ได้บรรจุเข้าหน่วยแรนเจอร์ ปฏิบัติภารกิจในหลายสมรภูมิ ก่อนที่เขาจะรู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งว่า เขาอยากจะไปได้ไกลกว่านี้ และอยู่ในจุดที่สูงกว่านี้ ในเวลาต่อมา Jason Everman ได้รับการฝึกและเข้าร่วมหน่วยรบพิเศษของกองทัพบกอย่าง Green Beret และได้เข้าร่วมต่อสู้ในหลายสมรภูมิ ไม่ว่าจะเป็นที่อิรักหรืออัฟกานิสถาน รวมไปถึงการได้ปฏิบัติภารกิจสำคัญต่างๆในช่วงอายุราชการของเขา สุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมต้องการจริงๆ คือชีวิตที่มีความหมาย ไม่ใช่ชีวิตที่โดดเด่นหรือโด่งดัง แต่เป็นชีวิตที่รู้สึกว่าการกระทำของเรามันสร้างประโยชน์และช่วยเหลือคนจริงๆ ถึงแม้ในบางครั้งเขาอาจจะมีอาการหงุดหงิดเล็กน้อยบ้างจากผลข้างเคียงของโรคซึมเศร้า แต่มันก็ไม่ทำร้ายเขาอีกแล้ว เขาได้ค้นพบว่าจุดเริ่มต้นของอาการของเขานั่นคือความรู้สึกที่เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับใครเลยแม้กับตัวเขาเองนั่นคือจุดเริ่มต้นของความรู้สึกผิดที่กัดกินเขามานานแต่กับชีวิตในกองทัพมันต่างออกไปทุกภารกิจทุกการกระทำมันมีความหมายมันมองเห็นผลที่เกิดขึ้นมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถสร้างประโยชน์หลายๆอย่างให้กับคนอื่นได้โดยที่ตัวเองไม่ต้องโดดเด่นหรือเด่นดังอะไรไม่มีแฟนคลับไม่ต้องมีคนรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่เขามีอิสระในขณะเดียวกันเขาก็สามารถสร้างประโยชน์และมองเห็นคุณค่าของชีวิตตนเองอีกครั้งผ่านการสู้รบผ่านสงคราม Jason Everman ลาออกจากกองทัพในปีคศสองพันหกและเป้าหมายต่อไปของเขาคือการได้เข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งเขาได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียโดยได้รับจดหมายรับรองจากท่านนายพลสแตนลีย์แม็กคริสตัลผู้บังคับบัญชากองกำลังของนาโต้ประจำอัฟกานิสถานและผบ.ของเจซอกในตอนนั้นด้วยตนและเขาได้เรียนจบปริญญาตรีในสาขาปรัชญาก่อนที่จะจบปริญญาโทในสาขาประวัติศาสตร์ทางการทหารภายหลังเขาได้กลายมาเป็นที่ปรึกษาทางทหารและเป็นศาสตราจารย์ในวิทยาลัยแห่งในช่วงปีคศสองพันสิบสี่เขาได้รับเชิญให้เข้าร่วมในฐานะของสมาชิกวง Nirvana ที่ได้รับเกียรติให้แต่งตั้งอยู่ใน Rock and Roll Hall of Fame ถึงแม้เขาจะหันหลังให้กับโลกของเสียงเพลงแต่เขาก็ไม่ได้ทิ้งทุกอย่างไปซะทีเดียวเขาได้ก่อตั้งวงร่วมกับเพื่อนๆทหารผ่านศึกในปีคศสองพันสิบเจ็ดในชื่อวงว่า Silent and Night ซึ่งต่อมาก็ออกอัลบั้มแรกในปีคศสองพันสิบเก้าร่วมกับโปรดิวเซอร์ที่เคยได้รับรางวัลแกรมมี่อย่าง จอช กัตวิน โดยวงดนตรีนี้จะนำรายได้ทุกอย่างมาสนับสนุนองค์กรทหารผ่านศึกและชุมนุมอดีตเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษจนถึงปัจจุบัน